ครับวันนี้ครับจะมารีวิวเกม Minecraft นะครับ วันนี้ครับผมจะเอาแบบที่ผมยังไม่ได้ลงที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ผมจะเอาแบบอย่างนี้ที่มีราคาแล้วก็ แบบไม่มีราคาคือปกตินะครับคือว่า ผมจะเห็นคนทำแบบเนี้ย แบบสร้างแบบอย่างนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ สร้างแล้ว แบบไม่ได้สร้างอะไรตีบวกโต๊ะลงบนเนี่ยตีบวกแบบนี้เลยใช่ปะเดี๋ยวผมจะค้าให้ดูนะครับเอาอันไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นนะครับ เอาไม้นะครับ ปกตินะครับคุณจะคาดไม้นี้ได้ 5ครับก็ยังมีอยู่นะครับแต่คุณลองมาคาดอันนี้ครับ อันนี้ได้5นะครับที่ตีบวกไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วมาตีบวกอันนี้นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้30ครับ แจมแมวไปแล้วครับ30กับ15คนเลือกเลยครับ นะครับคงทน3นะครับมีประสิทธิภาพ4นะครับ ผมเก็บ30ไว้นะครับก็เดี๋ยว ช่วงหน้าก็ค่อยมารีวิวกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับขอจบ ขอไปฝากของก่อน ครับก็ จบครับ